สวัสดีดูผลหวยหุ้นนะครับของฮั่งเส็งนะครับ อันนี้วัน พฤหัสที่ 16 นะครับฮั่งเส็งจะเป็นชุดของ 2 ตัวบนนะครับ รูดขึ้นลง 24 ตัวเลขชุดถูกคือเลข 69 นะครับคำว่าขึ้นลง 24 ตัวก็คือกดตั้งแต่ 45 46 นะครับ ไล่ไป 68 69 70 ไล่ไปถึง 92 93 นะครับ ครบคือ 49 ตัวนะครับ แต่ตอนกดจริงบางท่านจะกดครบหรือว่าเลือกตัดทิ้งบ้างก็ได้นะครับ แล้วก็ท่านที่จะเล่นก็แนะนำว่าหาเว็บที่จ่ายบาทละ 98 ถึง 100 นะครับ มีค่อนข้างหลายที่นะครับ มันค่อนข้างจะคุ้มนะครับ ครบคือ 49 ตัวนะครับ แต่ตัดทิ้งบ้างก็ได้นะครับ แล้วก็เช้าถูกคือหยุดนะครับ เช้าไม่ถูกบรรทบไปที่รอบบ่ายนะครับ ก็ฮั่งเส็งก็จะมาถูกรอบเช้าไปนะครับ ห้างเช้า 48 ถูกรอบเช้าไปนะครับ คู่ต่อมาจะเป็นของผลคู่ไต้หวันกับเกาหลีนะครับ เหมือนกันนะครับพฤหัสเหมือนกันนะครับ 16 ธันวานะครับ แต่ว่าจะเป็น 2 ตัวล่างนะครับ จะเป็นเลข 38 นะครับ ก็คือรูดตั้งแต่ 1415 ไล่ไป 37 38 39 ไล่ไปถึง 6162 นะครับ ผู้ไต้หวันกับเกาหลีนะครับเห็นนะครับ14ถึง38ถึง62 นะครับ ก็ไต้หวันถูกคืออยู่นะครับ ไม่ถูกบรรทบไปที่เกาหลีนะก็จะมาถูกเกาหลีนะครับ เกาหลี 2 ล่าง 51 นะครับ แล้วก็ปิดท้ายตัวที่หุ้นรอบบ่ายนะครับ หุ้นรอบบ่ายของ 3 รอบนะครับ 2 ตัวล่างนะครับนิเคบ่ายจีนบ่ายฮั่งบ่ายนะครับ วันพฤหัสเป็นเลข 70 นะครับ ก็คือรูดตั้งแต่ 4647 นะครับ ไล่ไป 69 70 71 ไล่ไปถึง 93 9 94 นะครับ หุ้นรอบบ่ายเลข 70 นะครับ ของ 3 รอบนะครับ ก็จะมาถูกนิเคนะครับ รอบแรกนิเค 2 ล่าง 60 นะครับ โอเคนะครับ ขอจบคลิปผลเพียงแค่นี้นะครับ